ขอดูหน่อยแล้วกัน ได้อะไรนะ ทำ quest หมดแล้ว เฮ้ย เหลือ login อีกสองวันก็ครบแล้ว อ่าดูสิ และหีบสุ่ม skin epic ที่ท่านจะได้รับ ต่อจากนี้ไป คือ skin หัว เอ้า กูก็นึกว่าจะออกเลย เปิดนี้ โอ้โอ้ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ย เปลวไฟของข้า วาเลีย นี่กูไม่มีเหรอ กูไม่มี skin นี้ใช่ไหม กูไม่มี skin นี้เหรอ โอเคเลย เคเพื่อนเค เค